แต่งมาแบบครบๆเลยนะคะใส่แม็กมาแล้วนะคะคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมากราคาตัวนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสก่อนออกไปเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยวิ้งวังบอกเลยว่าตัวนี้นะคะได้รถครอบครัวในราคาอีโก้คาร์ก็ว่าได้กำลังตามหา All New 2.5 อยู่ตอนนี้สต็อกพี่แนนเนี่ยจุกๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เจอหน้าเซลแนนซี่อีกแล้วค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะ อัปเดตสต็อกเข้าใหม่แบบรัวๆค่ะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้เกือบ 50 คันนะคะที่เข้ามานะคะ วันนี้แนนซี่จับมาให้ลูกค้าดูเป็นออเดิร์ฟก่อนนะคะว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะเผื่อคุณลูกค้ากำลังตามหารุ่นนั้นอยู่นะคะ แล้วยังไม่เห็นเราอัปเดตนะคะ อัปเดตกันในคลิปนี้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าคลิปนี้มีแต่รถสวยสภาพดีของหายากทั้งนั้นเลยค่ะ ไปเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเข้าใหม่เลย Honda City นะคะ เป็นตัวหน้า Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้สต็อกนะคะมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่ 1.5S ปี 2017 Minor Change นะคะ เป็นหน้าใหม่แล้วคันนี้แต่งมาแบบครบๆเลยนะคะ เป็นสีเทาดำใส่แม็กมาแล้วนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมาก ให้ดูข้างในนิดนึงนะคะ ให้ดูข้างในนิดนึง แต่ถ้าอย่างที่บอกค่ะ ใครชมคลิปนี้ แล้วอยากดูรูปรถเต็มๆ สามารถดูได้ที่แนนซี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานเขาทิ้งเบอร์ไว้ให้ อ่ะหุยข้างในสวยลูกค้า เฮ้ยข้างในสวย ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.5S ค่ะ รถสวยมากๆเลย แล้วตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามา เป็นรถบ้านที่เพิ่งเข้ามา แต่บอกได้เลยว่าแทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะคะ เพราะว่ารถสวย รถสวยเลยนะคะคันนี้ โอ้โห ลูกค้า คันนี้นะคะ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ซิตี้ตัวโฉมหน้าใหม่ พร้อมๆ คันนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบโทรติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้ Honda City เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น 1.5 SV ปี 2014 นะคะ เป็นสีขาวสำหรับสต็อก City ตัวนี้นะคะ เราจะมีให้ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาดำนะคะ มีสต็อกให้เลือกกันแบบจุกๆเลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทสำหรับใครที่กำลังมองหา City อยู่นะคะ หนูสต็อกเยอะมากนะคะ โทรเข้ามาเลย ใครที่ใจร้อนนะคะ โทรกิ้งกลางเข้ามานะคะ เดี๋ยวทีมงานทิ้งเบอร์แนนซี่ไว้ให้ ส่วนเบอร์ของหนูเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้ ขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อ่ะรุ่นต่อไปค่ะตัวนี้นะคะรถครอบครัวนะคะใครที่กำลังอยากได้รถครอบครัวอยู่ตัวนี้เป็น Honda BRV นะคะ 1.5 HV 7 ที่นั่งนะคะเป็น 1.5 HV ตัวนี้ในรุ่น HV เนี่ยจะเป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะสีดำหนูมีสีบรอนซ์เงินนะคะติดจองสีเทาดำก็ติดจองนะคะเข้าใหม่เลยนะคะคันนี้คือสีดำนะคะใครที่กำลังอยากได้อยู่ไม่ต้องคิดเยอะนะคะเพราะว่ารถหนูเนี่ยที่บอยรถบ้านเนี่ยคัดสรรแต่รถดีแน่นอนบอกได้เลยว่าสภาพดีกิ๊บกิ๊บทุกคันนะคะคันนี้เป็นตัว 1.5 แล้วเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะใครที่มีครอบครัวนะคะชอบเดินทางนะคะชอบท่องเที่ยวมีลูกเล็กนะคะมีน้องหมานะคะอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแต่อยากได้รถ 7 ที่นั่งในสไตล์เก๋งนะคะ BRV ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะราคาเพียง 499,000 บาทค่ะลูกค้า คันต่อไปเลยค่ะตัวนี้ก็บอกเลยว่ามีเท่าไหร่หนูก็ไม่พอขายนะคะแล้วคนก็ตามหามากๆเลยเพราะว่าราคามือสองเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆแก่การเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่าราคาเนี่ย เบามากถูกมากนะคะแต่ได้ออปชั่นเต็มได้ออปชั่นตัวท็อปนะคะในราคาตัว low นะคะคุ้มมากๆจริงๆตัวนี้ค่ะ MG นะคะ MG ZS นะคะตัว 1.5X ปี 2018 ค่ะลูกค้าตัวนี้มีสรุปครบนะคะทุกอย่างแล้วก็เป็นรถบ้านสีขาวนะคะตัวนี้อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ลูกค้าไม่มีการชนหนักมานะคะลูกค้าจะเห็นว่ามีรายละเอียดที่แนนจะชี้ให้ดูก็จะมีพวกสะเก็ดหินเนาะ มีสะเก็ดหินแล้วก็มีรอยตรงนี้นะคะแบบนี้เขาไม่เรียกว่าชนหนักนะคะลูกค้าในคำว่าชนหนักนะคะในกลุ่มรถมือสองที่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยชนหนักเหตุการณ์ที่ชนหนักเนี่ยคือต้องชนตุ้มเข้าไปคานหน้าแกะนะคะเปลี่ยนคานหน้านะคะเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนแก้มเป็นฝากระโปรงอย่างนั้นหม้อน้ำแตกอันนี้เรียกชนหนักค่ะแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า เบาๆ ผิวเบาๆนะคะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสลูกค้าทางร้านนะคะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อนออกไปเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยวิ้งวังนะคะสวยวิ้งวับแน่นอนเล็กๆน้อยๆตรงนี้กับรถมือสองลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะเพราะว่าเครื่องเดิมเกียร์ดีช่วงล่างดี คัสซีเดิมนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบคานหน้าและตะเข็บเดิมรอยเล็กๆน้อยๆตรงนี้แนนซี่ดูแลให้นะคะ MG 1.5 ZS นะคะ ตัว 1.5X นะคะ ตัวนี้ราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเจ้าของ Hello MG ได้แล้วค่ะลูกค้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ก็บอกได้เลยว่า หนูไม่ได้มีของมานานมากแล้วนะคะ ไม่ได้มีของมาให้ลูกค้าหน้าร้านมานมากแล้ว แล้วก็มีลูกค้าตามหา แล้วก็มีลูกค้าอยากได้ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Nissan X-Trail เครื่อง 2.0V ปี 2017 นะคะ ลูกค้า โอ้โห ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงราคาล้านกว่าบาทนะคะ ราคาล้านกว่าบาทแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวโฟรุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นรถบ้านสภาพดีนะคะ เป็นรถบ้านสภาพดี อย่างที่บอกค่ะ ถ้าจอดที่บอยรถบ้านต้องเป็นรถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ทดลองขับได้เลยที่บอยรถบ้าน ดูรถจริง ดูเล่มทะเบียนจริง ดูเอกสารการซื้อขายประกอบได้เลยนะคะ เป็นเจ้าของเจ้านิสสัน X-Trail ตัวนี้ในราคาเพียง 589,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ได้รถครอบครัวนะคะ ในราคาอีโก้คาร์ก็ว่าได้นะคะ ในราคาอีโก้คาร์นะคะ แต่ได้รถครอบครัวตัวท็อปสุดนะคะ 4 wheel drive ด้วยนะคะ 589,000 บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเอาใจสายกระบะหน่อยนะคะ สายกระบะอัปเดตกันเลยนะคะ ตัวนี้เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่กำลังตามหา D-Max เครื่อง 2.5 นะคะกำลังหารถกระบะ D-Max เครื่อง 2.5 แคปตอนนี้พี่แนนมีสต็อกสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีขาวนะคะ วันนี้เอามาจอดให้ดูก่อน 1 คันนะคะ เป็นสีบรอนซ์ใครที่กำลังอยากได้รุ่นนี้นะคะ อยากได้เรทผ่อนอยู่แค่ 6,000 7,000 นะคะ แต่อยากได้ D-Max All New เครื่อง 2.5 เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ จะมีเป็น 1.9 แล้วก็มีเป็น 3,000 เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะกำลังตามหา All New 2.5 อยู่ ตอนนี้สต็อกพี่แนนเนี่ยจุกๆเลยนะคะ โทรกิ้งกลางกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีให้เลือก 3 คันนะคะ แต่งซิ่งแบบนี้ทั้ง 3 คันเลยนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะ คันต่อไปค่ะ คันสุดท้ายแล้วนะคะ ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคันนี้คันสุดท้าย ตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นขายดีของที่ร้านเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถราคาสัก 300,000 ต้นๆนะคะ แต่อยากได้วีโก้เปิดแคปได้นะคะ เอาไว้ค้าขาย เอาไว้เดินทางไปเที่ยวนะคะ หรือว่ากำลังเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ รับเหมาก่อสร้างนะคะขายของนะคะ ตลาดนัดอยากได้แบบเริ่มต้น ไม่อยากได้ผ่อนแพงมากนะคะ ตัวนี้ค่ะ 329,000 บาท ได้วีโก้ตัว Prerunner ยกสูงนะ สีขาว เครื่อง 2,500 เปิดแคปได้ สภาพพร้อมใช้งาน 329,000 บาท ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทค่ะลูกค้านะคะ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ โทรหาพี่แนนได้เลย ไม่ว่าลูกค้านะคะจะอยู่ที่ไหน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ก็เป็นลูกค้ากับเซลแนนซี่ได้ค่ะ บอกได้เลยว่าเพชรบุรีก็แค่ปากซอยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถมือสองสภาพดีสภาพกริบสักคันหนึ่งนะคะ ดูวิดีโอนี้แล้วคิดถึงแนนซี่คนแรกรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ อัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูรัวๆนะคะ แต่บอกเลยว่ารถของเรานะคะไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ สต็อกรถที่บอยรถบ้านมีมากกว่า 200 คันนะคะ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะตอนเดียว SUV MPV นะคะ หรือว่าจะเป็นรถยุโรปนะคะนั่นมีสต็อกให้ลูกค้าเลือกแน่น ๆ เลยนะคะ สามารถ add ไลน์ด้านล่างได้ สามารถโทรกิ้งกลางได้เลยนะคะ ปรึกษาการออกรถ ปรึกษารายละเอียดการออกรถ ขอรูปเพิ่มเติมนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ บอกได้เลยว่าประสบการณ์ขายมากกว่า 12 ปีนะคะ เกี่ยวกับรถมือ 2 คุณลูกค้าจะได้รถออกไปแน่นอน บอกได้เลยว่าจบทุกคันดันทุกเคส คิดถึงเซลแนนซี่คนแรกนะคะ ถ้าอยากได้รถมือ 2 สภาพดีๆค่ะ ฝากกดติดตามคลิปนี้นะคะ ฝากกดสับตะไคร้ YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ